เปิดวิธีลงทะเบียนรับเงินฟรี 2,000 บาท จากรัฐบาล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากข่าวสารที่ออกมาล่าสุดนะคะที่ทางรัฐบาลจะมีการแจกเงินช่วยเหลือให้กับประชาชนเพื่อสู้กับไวรัสโคโรนาที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะโดยข้อมูลเบื้องต้นนะคะก็จะจ่ายเงินให้เป็นเวลา2เดือนด้วยกันนะคะก็คือเดือนละ 1,000 บาทนะคะสำหรับกลุ่มที่จะได้รับเงินก็จะมีอยู่ด้วยกัน3กลุ่มด้วยกันนะคะโดยจะเป็นการบริการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์นะคะนี่ก็คือข่าวสารที่ออกมาในขณะนี้นะคะซึ่งก็ยังไม่ได้รับข้อสรุปนะคะที่ชัดเจนนะคะว่าจะมีการจ่ายให้ในวันที่เท่าไหร่นะคะ และจะมีการลงทะเบียนอย่างไรบ้างนะคะโดยในวันที่ 10 มีนาคม 2563 นะคะก็จะมีการนำเรื่องเข้าที่ครม.ประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางช่องของเราก็จะนำข้อมูลวิธีการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัญชีเงินฝากที่พ่อแม่พี่น้องบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับบริการพร้อมเพย์นะคะ เมื่อพูดง่ายๆนะคะก็เปรียบเสมือนหมายเลขบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะคะเพียงแต่เราเอาบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ของเราไปผูกกับหมายเลขบัญชีนั้นนะคะก็จะได้เป็นบัญชีพร้อมเพย์นะคะ เมื่อทางรัฐโอนเงินให้เราก็เพียงแค่แจ้งหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนกับบัญชีพร้อมเพย์ไว้เท่านั้นเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะถ้าหากว่าทางรัฐบาลประกาศออกมาว่าให้เรามีการลงทะเบียนได้เลยเราก็สามารถที่จะแจ้งหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่เราผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วจะไปลงทะเบียนพร้อมเพย์ได้ที่ไหน พ่อแม่พี่น้องสามารถติดต่อทำได้หลายช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น 1. ทำรายการผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยตัวเองนะคะนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Mobile Banking นะคะ และก็ Internet Banking ค่ะ แล้วก็ทำรายการได้ที่ตู้ ATM นะคะ หรือว่าจะติดต่อที่ call center ก็ได้นะคะ หรือจะไปติดต่อที่ธนาคารโดยตรงก็ได้นะคะ นั่นก็คือสามารถเดินทางไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะว่าต้องการสมัครบัญชีพร้อมเพย์ โดยเอกสารที่พ่อแม่พี่น้องจะต้องเตรียมไปนะคะ ก็มีสมุดบัญชีเงินฝากของท่านนะคะ บัตรประจำตัวประชาชน หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ นี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ซึ่งถ้าหากวันที่ 10 มีนาคม มีการพิจารณาอนุมัติเงินออกมาแล้วนะคะ และก็มีการแจ้งว่าจะให้ลงทะเบียนอย่างไร เดี๋ยวทางช่องของเราก็จะนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังข่าวสารจากทางช่องของเรานะคะ สวัสดีค่ะ